สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาส์มอยวอลเลย์คลิปนี้แอดจะมาอวยยศชัชชุอรนะครับ กับการทำแต้มที่ทำเอาคู่แข่งตะลึงไปตามๆกันเลยครับ แล้วคู่แข่งนะครับก็คือเอ็กซาซีบาซีที่มีผู้เล่นตัวเก่งระดับโลก อย่างบอสโควิด ป้าออก และผู้เล่นทีมชาติตุรกีนะครับ ซึ่งแต้มนี้นะครับชัชชุอรขึ้นตบแล้วบล็อกก็หนาแน่นมาก แต่ชัชชุอรก็สามารถตีฉีก แม้ว่าจะเหลือช่องแค่นิดเดียวจริงๆนะครับ จนคู่แข่งต้องขอ challenge เลยนะครับ ว่าโดนเสาอากาศไหม สรุปว่าไม่โดนครับ แต้มนี้บอกเลยว่าบุ๋มบิ๋มสุดยอดมากๆ เก่งมากจริงๆครับ แอดขอยกให้เป็นเดอะเบสของบุ๋มบิ๋มอีกแต้มหนึ่งเลยนะครับ เจ๋งมาก ทำผู้เล่นระดับแนวหน้าของโลกงงเลย การันตีว่าฝีมือบิ๋มระดับโลกเหมือนกัน เก่งมากๆครับ